ในการใช้คนในร้านอาหารไทยใช่ไหมคะสำคัญมากค่ะโดยเฉพาะเชฟภาครัฐที่นี่นะคะที่เขาจะตรวจสอบเขาจะไม่ค่อยตรวจสอบเรื่องรสชาติอาหารค่ะจะตรวจสอบเรื่องความสะอาดแล้วก็แรงงานว่าเราซื้อวัตถุดิบมาจากแหล่งที่ถูกกฎหมายไหม
ครับผม ครับ ครับผม
ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยตลอดไป เป็นคนประเทศอื่นก็ได้ แต่ต้องรู้จักอาหารไทยอย่างดี ลึกซึ้งอย่างมากทำกิริยาไม่น่ารัก
อืม ครับผม
ไม่ใช่แค่ร้านอาหารที่จะต้องโดนปรับแต่ลูกค้าอาจจะโดนปรับด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Business Journey Season สอง อีกครั้งนะครับ รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ และก็ให้ข้อมูลกับผู้ประกอบการไทยใน Singapore ครับ Singapore เนี่ยเป็นประเทศที่มีกฎระเบียบเคร่งครัดแล้วก็ชัดเจนมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เนี่ยเราจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับกฎระเบียบสำคัญในการเปิดร้านอาหารใน Singapore กันครับ Singapore นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นเป็นประเทศที่มีกฎระเบียบชัดเจน แล้วก็หนักแน่นมากในเรื่องร้านอาหารนะครับเรียกได้ว่ามาตรฐานสูงนั่นเองครับผม อยากถามพี่เปิ้ลว่าในการเปิดร้านอาหารของเราเนี่ยเราต้องผ่านมาตรฐานแบบไหนบ้างครับผมแล้วก็มีกฎอะไรที่เราต้องทำตามให้ได้ครับ
อย่างแรกเลยเราต้องศึกษากฎหมายเขากฎระเบียบเขาให้ชัดเจนก่อนที่เราจะเปิดถ้าจะให้พูดรายละเอียดนี่คือมันเยอะมาก
ครับ
อย่างพี่ออกมาจาก Golden Mile เนี่ยต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่
อืม
เพราะเราอยู่ Golden Mile มา ยี่สิบ ปีเนี่ย license เราขอรอบแรกครั้งแรกแล้วเราก็คือ renew ไปเรื่อยๆ
ได้เลยครับผม
แต่การที่เราออกมาเราต้องเริ่มจากศูนย์ไม่ว่าจะเป็นครัวโต๊ะเก้าอี้ทุกสิ่งทุกอย่างและแม้กระทั่งคนทำงานในครัวไม่ว่าจะเป็นกุ๊กเป็นเด็กเสิร์ฟหรืออะไรเขาก็จะสร้างมาตรฐานใหม่ๆขึ้นมาว่าคุณต้องไปผ่านเรียน
ครับผม ครับ ครับผม
food hygiene
อืม
คุณต้องผ่านในการอบรมต่างๆแม้กระทั่งตัวดูดเขาก็จะมา
ครับ
test ว่าตัวดูดคุณความดูดแรงพอไหมมาตรฐานสูงจริงๆค่ะ
ก็ พอพี่พี่เปิ้ลพูดถึงคนเนี่ยก็อยากคำถามต่อไปก็คือ
ค่ะ
ข้อจำกัดหลักของอย่างหนึ่งของ Singapore เนี่ยคือการจ้างงานคนต่างชาติ ซึ่งที่นี่เขามีข้อกำหนดในการจ้างคนต่างชาติอย่างชัดเจนมากนะครับ ผมอยากรู้ว่าเรามีการบริหารจัดการสัดส่วนยังไงครับ
ในการใช้คนในร้านอาหารไทยใช่ไหมคะสำคัญมากค่ะโดยเฉพาะเชฟซึ่งอย่างที่พี่เคยคุยตั้งแต่เริ่มเริ่มรายการนะคะการที่มีเชฟคนไทยมันก็คือจะทำให้อาหารรสชาติเราคนไทยเรามันจะไม่ผิดเพี้ยนไปมากปัจจัยหัวใจสำคัญก็คือเชฟ
ครับผม ครับผม ครับ ก็คือในในโควต้าของเราอะเราต้องแบ่งไปส่วนหนึ่งให้เชฟเลยใช่ไหมถ้าเป็นที่เป็นคนไทย
ใช่ ใช่ก็คืออันนี้คืออาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เผื่อใครอยากจะมาเปิดร้านที่นี่
ครับ ครับผม
อาจจะต้องคิดเยอะๆเพราะว่าการจะจ้างเชฟมาจากเมืองไทยเราต้องใช้โควต้า
อืม
ซึ่งมันจะเรียกว่า S Pass เนาะ
S Pass ครับผม
ใช่แต่ของพี่อย่างที่บอกพี่จะโชคดีเพราะว่าพี่มีเชฟมีกุ๊กแล้วก็มีทีมงานที่ค่อนข้างจะอยู่กับพี่นานมา
ครับ
เชฟพี่บางคนประมาณ สี่ห้า คนอยู่ตั้งแต่ปี สองพัน จนทุกวันนี้ก็ยังเป็นกุ๊กเดิมอยู่
เป็น S Pass หรือเป็น พี อาร์ ครับผม
เขาเป็น พี อาร์ แล้วค่ะจากเริ่มต้นที่เขาเป็น
อ๋อครับ
S Pass ตอนนี้เขาก็ได้เป็น
ครับ
พี อาร์ มันก็ทำให้เราสบายใจขึ้น
แล้วก็มีโควต้าสำหรับคนไทยคนอื่น
แล้วก็จะมีโควต้าคนอื่นที่ตำแหน่งอื่นๆค่ะ
อืม แล้วภาครัฐบาลที่นี่นะครับเขามีวิธีการตรวจสอบยังไงครับว่าให้ร้านของเราเนี่ยเป็นไปตามข้อกำหนดที่ควรจะเป็นครับ
ภาครัฐที่นี่นะคะที่เขาจะตรวจสอบเขาจะไม่ค่อยตรวจสอบเรื่องรสชาติอาหารค่ะจะตรวจสอบเรื่องความสะอาดแล้วก็แรงงานว่าเราซื้อวัตถุดิบมาจากแหล่งที่ถูกกฎหมายไหม
ครับ ครับผม อืม
แล้วก็คนทำงานที่นี่ทำงานด้วยถูกกฎหมายไหม
ครับผม
ส่วนมากถ้าเขาจะมาตรวจก็คือจะมีสองข้อหลักๆนี้อะค่ะ
ครับ หนึ่งในเรื่องที่สร้างความหนักใจของธุรกิจอาหารนะครับคือการบริหารสัดส่วนของโควต้าที่ได้จากรัฐบาลนะครับเราอยากถามคุณรับว่าเรามีวิธีบริหารหรือว่าให้ความสำคัญกับตำแหน่งไหนในการบริหารโควต้าครับ
ครับ ผมคิดว่าทุกธุรกิจใน Singapore ที่เคยเปิดมาเนี่ยทุกคนก็ experience ปัญหากับ manpower หมดวันอาหารเนี่ยจะเป็นโควต้า Singapore
อืม
ต่อคนไทยเยอะหน่อยต้องจ้างคน Singapore เจ็ดคนถึงจะจ้างคนไทยได้หนึ่งคน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องคิดว่าเราจะ resource อันไหนที่สำคัญที่สุดสำหรับร้านอาหารซึ่งผมคิดว่านั่นก็คือปัจจัยหลักที่เราต้องเก็บโควต้านี้ไว้ให้พ่อครัวกับแม่ครัวของเราครับ
ครับผม
เราสามารถเข้าไปเรียนรู้การใช้งาน และการจัดสรรปันส่วน เรื่องของโควต้าการจ้างพนักงานตามประเภท Work Permit ได้ที่เว็บไซต์ของ Ministry of Manpower โดย Singapore จะแบ่งโควต้าตามกลุ่มของบุคคล ได้แก่ คน Singapore และคนที่มีที่พำนักใน Singapore คนที่ถือบัตรแรงงานประเภท S-Pass คนที่ถือโควต้าแบบ พี อาร์ ซี และกลุ่มสุดท้าย คนจากประเทศมาเลเซีย หรือบางประเทศในเอเชียที่มีข้อตกลงครับ
อีกหนึ่งเพื่อจะเป็นร้านอาหารไทยใช่ไหมครับจำเป็นแค่ไหนที่พ่อครัวแม่ครัวเราต้องเป็นคนไทยครับ
ครับ ผมคิดว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยตลอดไปแต่มันเป็น asset หนึ่งถ้าเกิดมีประสบการณ์
ครับผม
สูงในถ้าเกิดเป็นคนไทยเป็นคนประเทศอื่นก็ได้แต่ต้องรู้จักอาหารไทยอย่างดีลึกซึ้งอย่างมากเพราะว่าเราอยู่ใน
อืม
เอฟ แอนด์ บี วัตถุดิบของเราเนี่ยเป็นวัตถุดิบธรรมชาติซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ครับ อืม
อย่างเช่นนะครับพูดง่ายๆเลยมะนาวลูกหนึ่งเนี่ยมาวันนี้กับมาพรุ่งนี้รสชาติไม่เหมือนกันอาจจะมาจากหลายประเทศก็ได้มะนาวมาเลมะนาวเวียดนามมะนาวไทยเราต้องสามารถรู้สึกถึงรสชาติที่ดั้งเดิมปรับปรุงยังไงไม่ต้องตามสูตรแต่รสชาติต้องคงคงที่เหมือนเดิมครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ต้องจ้างคนที่รู้จักรสชาติของไทยอย่างลึกซึ้งมาก
ครับ อืมก็คือสมมติว่าเป็นคนไทยหรือไม่ใช่คนไทยก็ได้แต่คนที่ไม่ใช่คนไทยต้องมีลิ้นเหมือนคนไทยเข้าใจว่าร้านรสชาติอาหารควรจะเป็นยังไง
ใช่ครับ รสมือและรสลิ้นต้องเป็นคนไทยครับ
รสมือและรสลิ้นอ๋อเข้าใจครับแล้วอย่างส่วนของภาครัฐที่เนี่ยครับเขามีวิธีการตรวจสอบร้านของเรายังไงครับให้เป็นไปตามกฎหรือมาตรฐานที่ควรจะเป็นครับ
ครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับวันนี้ตรวจสอบเยอะมากครับ <laughs> ตั้งแต่พนักงานนะครับทุกคนต้องมีบัตรไทยจีนหมดต้องไปทำข้อสอบ
ครับ มาตรฐานและความสะอาดในร้านอาหารใช่ไหมครับ
ใช่ครับความสะอาดมาตรฐานต้องต้องต้องรู้เรื่องของแบคทีเรียทุกอย่างอะไรอย่างนะครับแล้วก็การจัดการความสะอาดพูดถึงคนแล้วพูดถึงร้านอาหารอย่างร้านอาหารเองเนี่ยเราก็ต้องมีตามข้อข้อ
ครับผม อืมครับผม
checklist ของเขาเหมือนกัน
ครับผม
กว่าจะเปิดร้านอาหารที่มาถึงวันนี้ได้ต้องตามกฎระเบียบของทุกอย่างระบบป้องกันไฟป้องกันควันป้องกันเสียงนะครับไม่ให้ไปรบกวนชาวบ้านเขาทุกอย่างครับต้องตาม
ครับผม
checklist เขาก่อนที่จะเปิดได้ผมคิดว่าดีนะเป็นข้อนี้ก็คือต้องมีการตรวจสอบทุกปีเป็นเหมือนกับ renewal date ของพวก license พวกนี้
ครับผม
หมดปั๊บเขาก็จะมาตรวจอีกทีหนึ่งว่าเอ่อ you maintain standard ของ you ให้เหมือนเดิมได้ไหม
ก็คือเมื่อเอ่อหมดปีหนึ่งเขาก็จะมาตรวจสอบต่อเพื่อต่อใบอนุญาตว่าโอเค
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อมาตรฐานของเราตรงไปตามที่รัฐบาลเขาบอกไปไหม
ใช่ครับแล้ว maintain อยู่ได้ไหมถ้าเกิด maintain ไม่ได้
ครับผม
อยู่ก็หลุด adjust แล้วก็ต้องทำให้มันได้เหมือนเดิมถึงจะเปิดได้
ครับ แล้วแต่ละปีเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนกฎอะไรบ้างไหมครับหรือว่า
มีครับเราก็ต้องรู้ตลอดเวลาว่ามีอะไรเพิ่มขึ้น เราก็ต้องปรับปรุงอะไรเพิ่ม อันนี้ทำให้เรามีมาตรฐานที่ดีได้ตลอดเวลา
อ๋อ และอย่างของร้านของเราเนี่ยครับมีมีเครื่องดื่มหลายแบบมีทั้งเครื่องดื่มมึนเมาด้วยครับอยากผมอยากรู้ว่าความแตกต่างหรือข้อบังคับเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ครับ อันนี้ก็ต้องเป็น license อีก license หนึ่ง license แอลกอฮอล์เรียกว่า liquor license ที่นี่ครับ
ครับ
มีแปดประเภทขึ้นอยู่กับว่าจะเปิดถึงเวลากี่โมงเสิร์ฟเบียร์อย่างเดียวไหมหรือเสิร์ฟสุราไอ้พวก
อืม hard liquor เหล้า
hard liquor เหล้าด้วยครับผมและทีนี้ก็ต้องอยู่ว่าจะมีการดื่มภายใน
ใช่ครับโอเคครับ
premise หรือนอก premise ที่สิ่งที่ดีของกฎที่นี่ก็คือถ้าเกิดเกิดการทำกิริยาไม่น่ารัก
ครับผม
ไม่ใช่แค่ร้านอาหารที่จะต้องโดนปรับแต่ลูกค้าอาจจะโดนปรับด้วยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการสนทนาเราก็ต้องมีการ
อ๋อครับผม
training กับพนักงานของเราให้การสนทนากับลูกค้า
ครับ
เตือนเขาว่าระวังนะ ไม่ใช่แค่เราจะถูกปรับ คุณก็ต้องถูกปรับด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
ดูแลตัวเองดีๆหน่อย
<laughs> ก็คือถ้าเกิดสมมติร้านเนี่ยขายอาหารมึนเมาใช่ไหมเราก็ต้องเลือกว่ามันมีแปดประเภทที่จะขายเราจะร้านของเราจะขายประเภทไหนบ้างแล้วก็แต่ละประเภทก็คือมีสถานที่
ใช่ครับ ตาม license ตาม license ครับ
อ่าสถานที่ดื่มก็ต่างกันเวลาดื่มก็ต่างกันใช่ไหมครับอืมโอเคครับกฎระเบียบเยอะมากเลยครับแล้วผมอยากถามเผื่อสำหรับคนที่อยากจะเริ่มเนี่ยครับผมเขาควรจะเริ่มศึกษาหรือว่าค้นหาข้อมูลจากไหนครับ
ครับ ครับ สิ่งดีของ government ของ Singapore นะครับ ทุกอย่างโปร่งใสมาก เขาต้องการอะไรเขาจะมีchecklist ให้บนเว็บไซต์เลยครับ ถ้าเกิดเป็นของของส่วนแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะมีบนทั้งเว็บไซต์ของตำรวจ
อืม
police แล้วก็ของ
อืม
government เขาเองเลยทุกอย่างจะเคลียร์มากครับ
ครับ
แล้วเขาจะช่วยไม่ไม่ไม่ชัวร์อะไรโทรหา officer ก็ได้เสมอ แล้วเขาจะมาช่วยคำแนะนำ
อืม ครับผม
หรือส่งคนมาช่วยตรวจช่วย checklist อะไรไม่ผ่านเขาจะให้โอกาสอีกรอบหนึ่งจนกว่าจะผ่าน
ก็คือถามได้เลยถาม
ถามได้ครับเขาจะมีความช่วยเหลืออย่างดีครับ
ครับผม ก็คือไปทางเว็บไซต์ของทางตำรวจแล้วก็ทางรัฐบาลนะครับเขาจะมี checklist ให้แล้วก็หรือว่าโทรไปถามปรึกษาก็ได้เขาก็จะมาช่วยตรวจช่วยอะไรใช่ไหมครับ เรื่องหวังว่าผู้ประกอบการทุกท่านนะครับจะได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเปิดกิจการร้านอาหารใน Singapore ไปเรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าเกิดว่าเราเข้าใจกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ยากอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการเข้าถึงลูกค้านั่นเองเพราะฉะนั้นในตอนต่อไปเนี่ยเราจะพาทุกคนไปรู้เคล็ดลับในการเข้าถึงแล้วก็เอาชนะใจลูกค้าในต่างประเทศกันครับอย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารธุรกิจดีๆได้ที่ศูนย์ข้อมูลธุรกิจไทยใน Singapore thai biz singapore dot com หรือที่รายการ The Business Journey ครับผมสวัสดีครับ